คุณผู้ชมคะวันนี้ดิฉันเตรียมอุปกรณ์เบ็ดตกปลาค่ะเดี๋ยวเราจะออกทะเลไปตกปลากับบังทินซึ่งเป็นชาวอูรักลาโว้ยที่เกาะลันตาจังหวัดกระบี่แห่งนี้ค่ะซึ่งยามว่างเว้นจากภารกิจชาวอูรักลาโว้ยที่นี่ก็จะออกทะเลไปตกปลากันค่ะไปกันเลยค่ะบังทิน
ครับไปครับตกปลา
ระหว่างแล่นเรือออกไปบางทินได้เล่าให้ดิฉันและทีมงานฟังว่าชาวเรอุรักราโวยเป็นกลุ่มคนแรกๆที่เข้ามาอาศัยยังบ้านสังกะอู้บนเกาะลันตาจังหวัดกระบี่ค่ะ และมีความผูกพันหากินมากับท้องทะเลอย่างยาวนานโดยส่วนใหญ่มีอาชีพทำประมงพื้นบ้านค่ะ
นี่แหละการทำมาหากินของประมงแบบนี้แหละ เกือบจะทุกลำนะ 90% จะเป็นแบบนี้หมด แต่ส่วนมากใครที่ว่าไม่มีตัวนี้ จะใช้แบบนั้น แบบสายมือแล้วก็เป็นพวกอวนนี่วางแถวนี้แหละ การประมงแล้วก็มีพวกไซ สำรองพวกนี้แหละ ที่การทำมาหากินเพราะว่าไซหมึกก็อยู่เขตของวันลากแล้ว สักเดือนละตกประมาณ10 กว่าวันที่ว่าได้มานะได้ของมา ส่วนที่เหลือนั่นก็ มันจะไม่มี มันจะไม่ได้อะไรเลย
ระหว่างเรือแล่นดิฉันได้เจอกับชาวประมงที่กำลังสาวอวนค่ะโดยมีนกกาน้ำบินวนอยู่รอบๆเพื่อที่จะรอโฉบกินปลาที่ชาวประมงจับได้ เมื่อแล่นเรือออกมาไม่นานนักก็ถึงจุดที่จะตกปลาเพื่อทำเป็นปลาเหยื่อค่ะซึ่งจุดนี้มีปลาเหยื่อค่อนข้างชุกชุม บางทินได้วางเบ็ดโดยใช้เหยื่อที่ทำจากเอ็นสีหลังจากวางเบ็ดลงได้ไม่นานนักปลาก็ติดเบ็ด ซึ่งปลาที่ได้ส่วนใหญ่เป็นปลาหางแข็งค่ะ
อันนี้พวก ขน สีขนพวกเอ็นพวกอะไรนะที่ว่าเป็นสีที่เขาทำกับสี เผื่อว่าเป็น เขาล่อเหยื่อพวกนี้แหละล่อปลาพวกนี้แหละที่ว่าชนิดคล้ายๆกันต้นอะไรพันธำนองนั้นอ่ะ
ได้ยังคะ
ได้เลยครับ
อ๋ออันนี้คือได้แล้ว
ครับได้แล้วได้แล้ว ยังไง
อันนี้คือปลาอะไรคะบางที
นี้เป็นปลาหางแข็ง เป็นพวกปลาหางแข็งที่ว่าปลาอินทรีตัวใหญ่ๆชอบจับ ชอบทำเหยื่อ
เมื่อได้ปลาเหยื่อมาจำนวนหนึ่งแล้วบางทินแล่นเรือพาดิฉันและทีมงานไปบริเวณปะการังเทียมค่ะ ซึ่งเป็นจุดที่เราลอยเรือตกปลากันโดยนำปลาหางแข็งมาแล่เอาแต่เนื้อเพื่อทำเป็นเหยื่อเพราะเนื้อปลาจะมีกลิ่นคาวทำให้ปลาติดเบ็ดได้ง่ายค่ะ
ย้อนเบ็ด
หลังหย่อนเบ็ดไปครู่ใหญ่ก็มีปลามากินเหยื่อซึ่งเป็นปลาตะมะมีขนาดปานกลางวันนี้ปลาบริเวณนี้ไม่ค่อยกินเหยื่อบางทินจึงตัดสินใจนำปลาหางแข็งและปลาตะมะที่ได้กลับมาทำเป็นอาหารค่ะ เมื่อได้ปลาแล้วก่อนอื่นต้องนำมาล้างก่อนแล่เนื้อออกเป็นแผ่นค่ะ บางทินบอกว่าชาวอูรักลาโว้ยจะใช้วิธีการแล่ปลาออกเป็นแผ่นในการนำไปทอดเพราะเนื้อปลาจะมีความกรอบทั่วทั้งตัวค่ะ
เนี่ยปลาที่ได้มา แบบว่าเอามาล้างเสร็จนะแล้วก็ทำเป็นกับข้าวแล้วก็เอาผ่า ล้างเสร็จแล้วก็เราก็ผ่าครับปลานี้มันจะมีอยู่กับ2-3อย่างที่ทำถ้าปลานี้ถ้าสมมุติว่า เราหั่นเราแล่ปลาเป็นแบบปลาอย่างอื่นเนื้อมันจะบางกว่าปลานี้ก็เลยเป็นผ่าดีกว่าแล่ เราจะได้รสชาติกว่า เนื้อมันจะดีกว่า นะครับ มันจะบางกว่าแล้วก็กินอร่อยกว่ามันจะกรอบกว่า
จากนั้นตั้งกระทะใส่น้ำมัน เพิ่มความหอมด้วยการทอดกระเทียมลงไปทั้งหัวประมาณ 3-4 หัวลงไปทอดกับน้ำมันก่อนค่ะ แล้วจึงตามด้วยนำเนื้อปลาลงไปทอดพร้อมกับกระเทียม พอเนื้อปลาเริ่มเหลืองกรอบก็ตักขึ้นมาใส่จานแล้วกินคู่กับน้ำจิ้ม หลังจากที่เราออกทะเลกันมาวันนี้นะคะเราได้ปลาสดๆมาทำเป็นเมนูปลาทอดน้ำปลาค่ะเป็นเมนูที่ทำได้ง่ายเรียกได้ว่าสะท้อนวิถีการกินอยู่ที่เรียบง่ายของชาวอูรักลาโว้ยบ้านสังกาอู้เกาะลันตาจังหวัดกระบี่แห่งนี้ค่ะ